สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้ผมหมื่นโทนี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องการใช้ เครื่องซักผ้านะครับ จากที่ท่านเคยเห็นใน ขับรถไปทุกที่นะ อาจจะเห็นเป็นร้านซักผ้าเป็นร้านซักรีดซึ่งอยู่ริมถนนนะครับ ก็มันใช้งานยังไงอะไรแบบนี้นี่คือครั้งแรกที่พี่หมื่นเข้ามาใช้นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือเอาตังค์ครับ หยอดเหรียญเข้าไปก่อนนะครับ หยอดเหรียญเข้าไป เสร็จนั้นก็เอาผ้าเข้าไปใส่ ปิดฝา แค่นี้เองครับ ที่เหลือมันซักของมันเองครับคุณผู้ชมนะ ไม่เพียงแค่ซักครับ ข้างล่างเป็นถังซัก ข้างบนเป็นถังอบครับ พอเสร็จปั๊บก็เอาเสื้อผ้าที่ซักปั่นแห้งนั้น มาใส่ตู้อบข้างบนเนี่ยครับ พอใส่ตู้อบข้างบนปั๊บก็ใส่เหรียญแล้วก็ปิดฝาให้แน่น แค่นี้เองครับผม ชั่วโมงเดียว ซักผ้าแห้งเรียบร้อย เสร็จละ <laughs> งึดหลาย <laughs> ไป